สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาตามกันต่อนะครับกับ2สูตรเทียบชนหลักร้อยบนนะครับซึ่งเป็น สูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับของงวดที่แล้ว2สูตรนี้ชนกันที่เลข9ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวงวดนี้เราลองมาตามดูนะครับว่าจะได้ตัวไหนจะไปต่อหรือไม่นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคต ก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับก็ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีนะครับ ทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรหลักร้อยบนนะครับ2สูตรเทียบชนนะครับ2สูตรนี้ งวดที่แล้วเข้ามานะครับสูตรนี้ ของงวดที่แล้ว2สูตรชนกันที่เลข9ตัวเดียวนะครับกับผลรางวัลที่ออก962นะครับ หลักร้อยบนนะครับเลข9ของงวดนี้เรามาตามดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ สูตรนะครับ สูตรที่1นะครับ สูตรนี้เข้ามาก่อนนะครับสถิติของสูตรนี้เข้ามางวดแรกจากงวดที่ออก593นะครับ เป็นตัวเลข4ตัวนะครับสูตรนี้สถิติทั้งหมดที่เข้ามา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ10งวดติดนะครับ กับผลรางวัลที่ออกนะครับของงวดวันที่16ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ9 6 2เลข9นะครับเข้ามา จริงๆสูตรนี้ที่มีอยู่ ที่มีอยู่กับผมนะครับที่ไม่ได้ลงนะครับเข้ามาจากงวดนี้นะครับสูตรที่มีอยู่แต่งวดแรกที่ลงก็16ตุลาคมที่ผ่านมานะครับสูตรนี้ ก็ ลงเป็นงวดที่2ที่เราจะมาลุ้นกันนะครับจริงๆสูตรมี ตั้งแต่งวดที่ออก665นะครับก็เท่ากับ2งวดนะครับที่เห็นผลงานแต่ที่ลงก็งวดเดียวนะครับ16ตุลาที่ผ่านมา งวดนี้งวดที่2นะครับที่เราจะมาลุ้นกัน ของงวดนี้นะครับเรามาดูของงวดนี้0บวก9บวก4นะครับเป็น13ได้เลข3สูตรนี้เพิ่มไปนะครับทีละ1แต้มนะครับ4ตัวนะครับก็จะเป็น4 5 6 3 4 5 6นะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลัก10ล่างนะมาบวกด้วยหลักหน่วยของ เลขท้ายครั้งที่1นะครับแล้วก็หลักร้อยของ เลขท้ายครั้งที่2นะครับ หลัก10ล่างก็คือเลข0นะครับ แล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่1ก็คือเลข9นะครับหลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่2นะครับก็คือเลข4นะครับ เรามาดูสูตรที่2นะครับที่จะเอามา เทียบชนกันนะครับ สูตรที่2นะครับ เป็นตัวเลขแค่2ตัวนะครับสูตรนี้ สถิติ เข้ามางวดแรกจากงวดที่ออก3 3 6นะครับ เป็นตัวเลข2ตัวนะครับ สูตรนี้ก็มีอยู่ก่อน ที่จะลงงวด16ตุลาเหมือนกันนะครับมีก่อน คืองวดที่ออก665นะครับเป็นสูตรเก่าที่มีอยู่แล้วแต่ ที่นำมาลงก็16ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ กับผลรางวัลที่ออก9 6 2หลักร้อยบนนะครับเลข9เข้ามา สถิติของสูตรก็2 4 7นะครับ7งวดนะครับสูตรนี้ ของงวดนี้นะครับเราลองมาดูนะครับ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักแสนนะครับบวกกัน2ครั้งแล้วก็ มาบวกด้วยหลักร้อยบนแล้วก็หลักหน่วยของ เลขท้ายครั้งที่2นะครับ หลักแสนก็คือเลข4บวกกัน2ครั้งนะครับเลข4หลักร้อยบนนะครับเลข9หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่2นะครับเลข3 4บวก4เป็น8 8บวก9เป็น17 17บวก3เป็น20นะครับได้เลข0เพิ่ม3แต้มนะครับสูตรนี้0กับ3 1พย67นะครับ0กับ3นะครับจะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับหลักร้อยบนนะครับ ก็ขอให้ไปต่อนะครับเพราะว่าตัวเลขแค่2ตัวนะครับสูตรนี้ ถ้ามาเทียบชนกันนะครับงวดนี้ระหว่าง2สูตร ตัวเดียวที่ชนนะครับก็จะเป็นเลข3เลข3ตัวเดียวเพียวๆนะครับ3ตัวเดียวเพียวๆ1พย67จะมีมาหรือไม่นะครับจะไปต่อหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับงวดนี้ ก็ขอให้ เดินต่อนะครับ3ตัวเดียวนะครับในงวดนี้ก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับสถิติของทั้ง2สูตรที่เอามาเทียบชนก็ตามนี้นะครับ2 4 6 7นะครับ7งวด งวดนี้ก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจนี่ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับ ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ